สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับวันนี้ พี่ชาติ มาอัปเดต เขียดอีโม่ครับตอนนี้ได้บ้าน หลังใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหลังก็เป็นรวมแล้วเป็น4หลังนะครับเดิมมี3ตอนนี้ได้เพิ่มมาอีกเป็น4นะครับ1 2 3 4ครับ เขียดอีโม่ เพิ่งมารู้ว่าทางภาคเหนือเรียกว่า เขียดเขียว เขียว ข้างในก็จัดระบบนิเวศให้กับเขียดนะครับก็คือเนี่ยฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ครับ เปิดให้ดูข้างในนิดหนึ่งนะครับ ก็ เป็นระบบนิเวศง่ายๆครับข้างในมีน้ำให้ และในน้ำก็จะมีปลาหางนกยูงนะครับ ปลาหางนกยูง ถ้าน้ำขุ่นก็จะเปลี่ยนนะอันนี้มีปลาหางนกยูง มีตายอยู่ 2-3 ตัวนะครับแต่อันนี้ไม่ตายนะครับน่าจะเกี่ยวกับ ความขุ่นของน้ำนะครับ แล้วข้างล่างก็มีน้ำอยู่นิดนึงนะครับ มีปลาหางนกยูงว่ายอยู่แล้วก็ปลูก watercress นะครับ watercress ผักน้ำนะครับ ปลูกผักไปด้วยนะครับแล้วก็มีดินอยู่ส่วนโน้นนะครับ เป็นเศษใบไม้นะครับ นี่เป็นที่หลบซ่อนนะครับ โดยภาพรวมแล้วก็ผ่านมาประมาณ เกือบจะถึงเดือนแล้วก็ ยังโอเคอยู่นะครับแต่ว่าตรงนี้ตรงที่ปลาตายเดี๋ยวจะขอเปลี่ยนน้ำให้มันนิดหนึ่งนะครับ ทั้งสี่บ้านทั้งสี่หลังของน้องเขียดก็จะเป็นในลักษณะเดียวกันนะครับก็คือเนี่ย มีน้ำให้ ในน้ำก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรตัวแหนแหละครับที่เขียวๆฮะ จอกหรือแหนนั่นนะ แล้วก็มีปลาหางนกยูงนะครับ มีน้ำมีจอกมีแหนมีปลาหางนกยูง มีพื้นบกพื้นน้ำ เศษใบไม้แล้วก็ที่หลบซ่อน เหมือนกันหมด อยู่ในกระมังฮะ ผ่านมาแล้วประมาณเกือบเดือนก็ ยังไม่มีตัวไหนตายนะฮะยังไม่มีตายนะครับ มีอากาศหายใจแล้วก็นานทีก็จะเอา ปลวกที่เราได้จาก ปลวกมันมากินเสร็จ ใบไม้กิ่งไม้แห้ง พอเราเห็นรังปลวกเราก็รีบช้อนมาแล้วก็เอามาใส่ข้างในนี้นะครับ ใส่ข้างในนี้เพราะมันก็จะมี ใบไม้เศษไม้ ให้เขียดได้หลบอาศัยได้กินบ้างแล้วก็ได้กินปลวกบ้าง นะครับแล้วก็ได้ อาจจะกินปลาบ้างนะครับปลาหางนกยูงนะครับ ก็ กลางคืนก็จะตอนหัวค่ำก็จะเอาน้ำนะครับพรมท้ายฉีดให้เป็นฝอยนิดนึงนะครับเพื่อระบายความร้อนแล้วก็สร้างสมดุลให้มันก็คือคล้ายๆกับฝนตกอะไรประมาณนี้ คาดการไว้ว่านะฮะถ้าเกิด มันปรับตัวได้แล้วมันก็อาจจะออกมาวางไข่ตรงที่มีส่วนที่เป็นน้ำนะครับ ก็อาจจะมาวางไข่ถ้ามันวางไข่แล้วเราค่อยมาวางแผนกันว่าจะทำยังไงต่อไปก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเลี้ยงอะไรมากมาย เพียงแต่อยากจะเลี้ยงเพื่อ เป็น ความรู้นะครับ ใครที่อยากจะ เอาไปต่อยอดก็สามารถที่จะนำความรู้ที่ ทำแบบนี้ไปต่อยอดได้นะเช่นว่าพอได้ลูกมันมาก็ไปทำบ่อใหญ่ๆนะครับ เลี้ยงเพื่อขายเป็นตัวลูกออสขายลูกออสก็ได้นะครับหรือ จะเพาะให้เป็นเขียดฟาร์มใหญ่ก็ได้นะครับ อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆเพราะว่าเคยเพาะ ในลักษณะเอาตะข่ายแบบนี้สูงขึ้น มันมีปัญหาก็คือว่านกเข้ามากินได้งูเข้ามากินได้นะครับบ้านเราก็เต็มไปด้วยงูนะฮะ นกก็จะเข้ามากินได้แมวก็เข้ามากินได้นะครับแต่ถ้าลักษณะอย่างนี้โอกาสรอดมันน่าจะมีมากกว่าแต่มันจะมีปัญหาก็คือ ตอนให้อาหารมัน นะครับแต่ก็ไม่เป็นไร เราค่อยปรับ สภาพว่ากัน นะครับก็เลี้ยง คือบางครั้งก็ ต้องการเขียดไว้ดูบ้างหรือว่าจะใช้ประโยชน์อะไรหรือบางคนอาจจะเพาะเขียดไว้เพื่อเป็นเหยื่อตกปลาให้กับนักตกปลาก็อาจจะเป็นไปได้นะครับมันไม่จำเป็นต้อง เอาไป ทำไปคั่วไปแกงอะไร กันมากมายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะเอาไปต่อยอดนะครับ ครับก็ข้างในเดี๋ยว ก็ ขอจบคลิปไป เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามให้พี่ชาติด้วยนะครับและเป็นกำลังใจให้น้องเขียดทั้งหมดด้วยแล้วจะมาอัปเดตให้ดูว่าลักษณะการเลี้ยงเขียดแบบนี้ครับเขียดอีโม่นะครับ ใช้ได้หรือเปล่านะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนน้ำให้อันนี้ให้น้องเขียดนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ